ตอนที่ แปด ดนตรีที่รัก เมื่อลมหนาวพัดมา เป็นฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยว มีการเกี่ยวข้าวประจำทุกๆปี และมีการแสดงของนักเรียนก่อนการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ของผืนป่าแห่งนี้ด้วย ครูนกฮูกซึ่งเป็นครูใหญ่ และเป็นที่เคารพรักของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ได้เรียกครูหนอน เข้าพบ เพื่อปรึกษาเรื่องการแสดงประจำปี และลงความเห็นกันว่า ให้สัตว์สี่สหายเป็นผู้ออกมาแสดงงานประจำปี ครูหนอนจึงประกาศผ่านเครื่องกระจายเสียง จนร้านคมชัดตัดแว่นของคุณหมาป่าได้รู้เรื่องนี้ เมื่ออินทรีโฉบเฉี่ยวรู้เรื่อง ก็รับอาสาที่จะเป็นหัวหน้าในการแสดงครั้งนี้ ครูหนอนเป็นผู้สอนดนตรี และเป็นที่ปรึกษางานครั้งนี้ด้วย อินทรีโฉบเฉี่ยวเริ่มใช้หน้าจอในการหาข้อมูลประชุมมากเกินไป จนไม่ค่อยยอมมาซ้อมการแสดง หรือบางทีก็มาสาย เพราะมันคิดว่าตัวเองเก่งอยู่แล้ว และชอบพูดจาดูถูกเพื่อนๆ กระทิงเขางง ทำไมเธออ้วนอย่างนี้เนี่ย หมีหนักแน่นก็อีก เทอะทะดูสิ เต้นไม่ได้เรื่องเลย หนูสดใสก็อ่อนปวกเปียกเกินไปนะ แย่จริงๆเลยพวกเธอ ไม่มีใครทำอะไรได้ดีสักคนเดียว อินทรีโฉบเฉี่ยว เริ่มไม่ฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆ มันใช้หน้าจอหนัก หนักขึ้น หนักขึ้นทุกวัน ทุกคืน และที่สำคัญ หมาป่าฟันคม คอยส่งข้อความมาชื่นชมความฉลาดของเจ้าโฉบเฉี่ยวว่า ใช้หน้าจอให้มากแล้วจะเก่งยิ่งกว่าใคร อินทรีจึงติดการใช้หน้าจอมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ตนเองดูเก่งกว่าเพื่อนๆ พอวันรุ่งขึ้น อินทรีโฉบเฉี่ยวมาสายและหงุดหงิดใส่เพื่อนๆเหมือนเดิม ทำไมวันนี้ไม่เห็นคุณครูหนอนมาเลย ทำไมนะ <coughs> กระผมว่า พวกเราไปตามหาครูหนอน กันดีกว่านะ เนี่ย ปล่อยให้เจ้าอินทรีโฉบเฉี่ยว อยู่ที่นี่ ตัวเดียวไปเลย โฉบเฉี่ยวไม่สนใจ เรา โฉบเฉี่ยว ผู้สง่างาม ก็ไม่อยากไปกับพวกเธอเหมือนกันนั่นแหละ พอไปถึงบ้านครูหนอน ก็พบว่าบ้านของครูหนอน มีใยสีขาวๆพันเต็มไปหมด ทุกตัวตกใจ และ วิ่งไปตามหาครูหนอนตามที่ต่างๆในป่า จนค่ำมืด อินทรีโฉบเฉี่ยว เห็นเพื่อนตามหาครูหนอนไม่เจอ ก็หัวเราะ ดูถูกเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมว่า พวกเธอฉลาดหลักแหลมสู้เราไม่ได้หรอก แค่นี้ก็หาครูหนอนไม่เจอ <laughs> วันรุ่งขึ้น เด็กๆไปแจ้งให้ทางครูนกฮูกทราบว่าครูหนอนหายไป <coughs> โอ้โห ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนผันเพื่อรอวันอันแสนสุขนะจ๊ะ ทุกคนทุกตัว ต่างเอามือกุมศีรษะเอาไว้ งงงวยกับคำพูดแปลกๆของคุณครูนกฮูก พอเด็กๆกลับไปที่บ้านครูหนอนอีกครั้ง ก็พบกับเหตุการณ์ประหลาด เพราะเส้นใยสีขาว มี อะไรเสียงดังกรับแกรบกรับแกรบ และ มีผีเสื้อ แสนสวย เริ่มบินออกมา ครูหนอนครูหนอนไม่อยู่แล้วจริงๆไม่อยู่แล้วครูไปไหนเนี่ย ไม่ต้องตกใจหรอกเด็กๆนี่ครูหนอนเองตอนนี้ครูแปลงร่างเป็นผีเสื้อแสนสวยแล้วนะ เสียงครูหนอนที่กลายเป็นผีเสื้อก็บอกเด็กๆ ทุกตัวทุกคนตื่นเต้นดีใจ และขอให้ครูกลับไปสอน เพื่อที่จะ มีงานแสดงประจำปี ครั้งนี้เป็น งานเต้นระบำรวงข้าว โฉบเฉี่ยวรู้สึกเสียใจ ที่ดูถูกเพื่อนๆว่าไม่ฉลาด จึงขอโทษครูหนอน และกลับมาเป็นนักเรียนที่ดีเหมือนเดิม ไม่เป็นไร ครูจะให้โอกาสเธอปรับปรุงตัวเสียใหม่นะ โฉบเฉี่ยว โดยมีกฎอยู่สามข้อก็คือ ข้อที่หนึ่ง เธอต้องตรงต่อเวลา ข้อที่สอง ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดบูลลี่ ไม่พูดดูถูกเพื่อนๆนะ ข้อที่สาม เธอจะต้องมีความรับผิดชอบ และเสียสละ <coughs> ได้ครับ กระผมสัญญาครับคุณนอน เพื่อนๆ ต่างดีใจที่อินทรีโฉบเฉี่ยวกลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้งแล้ว ส่วนหมาป่าฟันคมก็ผิดหวังที่ไม่สามารถทำให้โฉบเฉี่ยวติดจอได้อีกต่อไป ในงานแสดงประจำปี ทุกคนแสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่ กระทิงเขางงเต้นระบำ หมีหนักแน่นตีกลอง หนูสดใสเล่นเปียโน อินทรีโฉบเฉี่ยวร้องเพลง พร้อมกับเต้นสะกดทุกคนบนเวที เมื่อการแสดงจบลง ทุกคนทุกตัวลุกขึ้นปรบมือให้กับสี่สหายและเพื่อนๆ ครูนกฮูกก็มากล่าวปิดงาน
พวกเราทุกคนต้องมีความสมัครสมานสามัคคีกัน เพื่อการทำงานจะได้สำเร็จ การทำงานให้สำเร็จนั้น ต้องมีการวางแผน เป็นผู้ใฝ่รู้ และให้ความเคารพซึ่งกันและกัน
เด็กๆ นึกถึงคำพูดของครูนกฮูกได้
ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนผันเพื่อรอวันอันแสนสุขสันต์
นกอินทรีโฉบเฉี่ยว ขอบคุณเพื่อนๆ ที่คอยแนะนำและให้คำปรึกษา ไม่ให้มันหลงตัวเอง และดูถูกความสามารถของคนอื่นๆ เพื่อนๆทุกคนเข้าใจมัน
ตามจังหวะแล้วปรบมือตามกันไปให้หัวใจ
และ สัตว์ทุกตัว ก็เข้ามาสวมกอดกัน
เรามีความสุข เฮ้